สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้จะมาดูพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักกัน อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่สิม เป็นเรียกว่าพระปิดตาอุดมสุขครับผม ก็คือหลวงปู่สิมท่านเอามาปลุกเสกให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับที่วัดละหารไร่เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อผงคลุกรักกันไหมนะพี่ดู ด้านหลังนี่อันนี้ จะเงาเงาดูยากนิดนึงพี่ ดูยากหน่อยมันเป็นภาพเนื้อผงคลุกรักจะดำๆเลยพี่ อันนี้ดูผมให้ดูเนื้อชัดๆของเก๊เยอะมากนะพี่นะพระรุ่นนี้นะของเก๊เยอะมาก พี่ต้องจำเนื้อให้แม่นเลย ผมต้องจำเนื้อให้แม่นเป็นเนื้อ คือต้องคนดูเป็นนะพี่เป็นคนดูเป็นใครของแท้ แม่เนื้อมันจะแบบ ประมาณนี้ ดำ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  แล้วพิมพ์ต้องแม่นนะพี่นะพิมพ์ถือต้องชัดเป๊ะต้องคม องค์ไม่ใหญ่พี่องค์นิดเดียวถ้าปลายนิ้วก้อยเนี่ย เขาเรียกพระปิดตาอุดมสุขหลวงพ่อทิมปลุกเสกพี่ ครับใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าเลยพี่นะ แต่ผมบอกก่อนนะของเก๊เยอะมากนะพี่นะต้องส่งมาดูกันก่อน ครับผม ขอบคุณมากครับผมใครมีรับเช่านะพี่นะ ติดต่อทางไลน์ทางเฟซมาได้ จะโทรมาได้พี่ ครับสวัสดีครับ